โอเคครับ สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็บางคนหลายๆคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเปิดคลิปมาอยู่กลางเกม หรือว่าท้ายเกมใกล้จบเกมอย่างนี้ อันนี้คือเป็นตาแรกนะครับที่ผมจะมาเล่น เจ้าเซตไอเทม burst นะครับ ซึ่ง ตานี้ผมไม่ค่อยได้เล่นไงครับเนี่ยเซตไอเทมปิดวิญญาณนะหายตัวก็ยังตายเห็นไหม มันก็เป็นมุกนะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะดูจากสกอร์ก็รู้นะตานี้ก็คือปากับพวกคนอื่นนี่คือได้เล่น กันเองนะครับ คือแบบผมก็มาเคลียร์ creep เคลียร์เลนอะไรแค่นี้นะครับ ก็ จะได้เล่นจริงๆก็น่าจะตาหน้าเนี่ยครับผมหน้าตาตัดไปเนี่ยก็จะมาอธิบายกันนะครับว่าเซตนี้มันมีสรรพคุณยังไงบ้างนะ โอเคครับก็ในตานี้นะครับผมได้เจอกับไอรี offlane นะครับก็เป็นโหมดธรรมดาเนาะ ก็คือมาเล่นให้ดูกันว่าเซต burst เนี่ยเซตของผมเนี่ยมัน สามารถเอามาเล่นจริงๆได้หรือเปล่านะครับ โอเคเซตนี้ผมจะเรียกว่าเป็นเซต ปลิดวิญญาณขั้นสุดท้ายนะครับคือการ เปลี่ยนการป้องกันทั้งหมดเป็นการโจมตีที่ไร้ช่องโหว่นั่นเองนะครับ ไอ้เหี้ยทำไมมันดูพระเอกจังวะก็มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นครับแต่ว่า damage มันล้นจริงๆนะคือ damage มันค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยนะ แรงในที่นี้ของผมก็คือแบบมันเหลือ damage เหลือๆเลยอะก็คือยังไม่ทัน skill หนึ่งเลย ก็คือแบบกระโดดลงมาปั๊บ ล็อกขาแล้วก็ฟัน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 ไอ้เหี้ยตัวแตกเลยพูดจริงๆนะครับคือตัวบางเป็นอย่างนั้นจริงๆหลายตัวมากผมยังไม่ทัน skill หนึ่งแบบโชว์แบบพลังเต็มที่เลยวิ่งตายซะแล้วนะรับพลังไม่ไหว โอเคครับไอรินะครับเราสามารถ trade ต้นเกมได้เลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมมาเนาะ แต่พอเมื่อ late game นะครับผมอันนี้เราต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่า damage ของไอรินี่มันค่อนข้างแรงนะครับ เป็น true damage อีกต่างหากนะฮะมันค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรเลยนะสำหรับไอริ อ๋ออีกอย่างก็คือว่าคลิปนี้นะครับผมเอาพลังแฝงอีกพลังแฝงหนึ่งมาเนาะซึ่งมันขึ้นในพลังแฝงแนะนำนะครับมันเป็นพลังแฝงที่น่าสนใจระดับหนึ่งนะเพราะว่ามันมีไอ้ขวานด้วยไอ้พลังแฝงขวานอ่ะ พอ ผมก็ไม่รู้นะมันโอเคแค่ไหนนะ เพราะว่า มันทำให้ตีแรงขึ้นนะเนาะซึ่ง Allain เนี่ย damage มันเฟ้ออยู่แล้วนะครับ คือเราออกอย่างนี้คือแม่งโคตรเฟ้อโคตรแรงเลยนะ คือใครโดนเราเข้าไปนี่คือแบบตายหมดนะครับ ถ้า1-1นี่คือมึงชนะแน่นอนนะครับผมนะ damage นี่โคตรเฟ้อเลย ซึ่งขวานเนี่ยผมเลยเอามาลองว่า มันจะแรงขึ้นแค่ไหนกันเชียววะ อะไรแบบนี้นะ
The past is a dream.
ไอ้พลังแฝงที่มันมีในรูปขวาน ด้วยเนี่ย
Tomorrow is a new day.
โอเคครับ ต้นเกมเราก็ฟาร์มชิวๆไปครับ เราต้องการของพอสมควรนะถึงจะเห็นประสิทธิภาพของมันนะ เซตนี้ ผมบอกแล้วมันปลิดวิญญาณจริงๆนะผมแบบ คือมันแบบตายแน่นอนนะมึงโดน Star Burst Stream ของเราเข้าไปนี่คือมันตายแน่นอนนะ
I've known death,
นี่เจอพลังเนตรวงแหวน เข้าไปนะหลบได้หนึ่ง
so I know how precious life is.
step อุ้ยสตาร์ถ้าออก ตามเซตที่ผมแบบ
So I know how precious life is.
บอกตรงนี้นะที่ขึ้นอยู่บนนี้นะครับ ถ้าออกเราออกตามนี้เนี่ย cri ของเรานะ มันจะไปอยู่ที่ 97% นะครับ มันค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว คือตีแต่ละครั้งนี่แทบจะติด cri ตลอดเลยนะ โอเค เราพูดถึงข้อดีของมันแล้ว นั่นก็คือว่า damage ของมันค่อนข้างเฟ้อเลยนะ ก็คือมัน เยอะมากๆครับผม มันเหลือเฟือที่จะแบบ ไอ้กำจัด ทั้ง 5 คนเลยนะนี่คือข้อดีของมันนะเนาะ
The past is a dream.
แต่ว่าข้อเสียที่เราต้องแบกรับนั่นก็คือ
Tomorrow is a new day.
ความบางนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเราพลาดโดนอะไรสักอย่างแรงๆนี่คือเราตายได้เลยนะครับ เพราะว่ามัน บางแบบ เป็นกระดาษเลยอะบางมากนะครับ คือมันไม่ของกันด้วย อีกอย่างก็คือ ลด cooldown เราไม่พอนะครับ มันมีแค่ 10% 20% จาก อันนี้แค่ 10% มันมีแค่ 10% นะครับ มันค่อนข้างที่จะน้อยเลยทีเดียว การเข้า fight หนึ่งครั้งนี่แทบจะต้องเป็น fight ใหญ่หรือไม่ก็ เข้า fight หนึ่ง fight แล้ว แล้วก็ต้องรอระยะอีกนะครับผมอย่าเพิ่งแบบเรียก fight บ่อยๆนะครับ เพราะว่า cooldown เราจะมาไม่ทันนั่นเองนะครับ พูดสรรพคุณส่วนใหญ่ของมันแล้วนะครับ เราก็จะมาพูดกันรับมือกับไอริกันดีกว่า น่าจะต้องตายแล้ว เรียบร้อยครับไอริตาย โดนระเบิดไอเจ้ากระจอกไอจิ้งเขาเรียกตัวอะไรวะกระรอกนะฮะตายจิ้งจอกเฉยเลยเฮียเอ้ยหรือมันเป็นจิ้งจอกวะเออมันเป็นจิ้งจอกไอ้เฮียเฮ้ยกูเห็นเป็นกระรอกโอ้โหสายตากู
I forget my name,
สายตาขยะนะฮะ
I'll
ก็คือมาพูดถึงการ รับมือกับเจ้าไอริกันดีกว่านะครับไอริเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ ใน offlane นะ late game น่าจะแบกได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะไม่แย่ไม่ต่างอะไรจากตัวเราเลยนะครับสำหรับไอริ แต่ว่ามัน1-1กับเราไหวไหม เรา มันหนึ่งกับเราได้ครับใครพลาดก็ตายนั่นแหละครับ late game เราคือเราได้บวกกับเขา late game อยู่แล้วนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้1-1กันขนาดนั้นก็อาจจะอยู่ใน team fight นะครับ damage ของมันนี่คือเป็นของจริงนะโอ้โห ลาดนกกูอย่างงี้เลยเกินไปนะ damage ของมันเนี่ยเป็นของจริงนะครับแบบ true damage ด้วย
The past is a dream.
ปาดทีทีละพันทีละพันอย่างเงี้ยคือ มึง
Tomorrow is a new day.
ออกเกาะแค่ไหนมันก็กันไอริไม่อยู่นะครับ และประเด็นก็คือมันดูดเลือด 100% ด้วยไงเราถึงต้องออกตัดเลือดมานะครับ ถามว่าเอ้ยทำไมเราไม่ออกดาบแดงให้เขาแบบเด้งเลือดไม่ทัน คำตอบก็คือไอรินะครับตอนที่เขา ulti เนี่ยมันจะ จำกัด damage นะครับให้ damage สูงสุดที่ได้รับเนี่ย1ครั้งจะสูงสุดได้แค่ 8% ของ Max HP ของไอรินะครับ ก็คือผมจะเปรียบเทียบยังไงดีไอริมีเลือด 10,000 เนาะ เขากด ulti ป๊อปเขาจะไม่ได้รับ damage ต่อครั้งเนี่ยมากกว่า 800 นั่นเองนะครับก็คือมันค่อนข้างเบานะครับการที่เอาตัว burst ตัวแรงๆเนี่ยไปสู้กับไอรินี่สู้ค่อนข้างยากนะครับ การที่จะสู้กับไอริตอน ulti ได้คือต้องเป็นตัว DPS นะเนาะ ที่ผมแนะนำว่าทำไมให้ออก ไอ้เจ้าดาบตัดเลือดมากกว่าก็คือ เราตีแรงแค่ไหนมันก็ max แค่ 8% นะครับของ HP สูงสุดของไอริอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยออกตัดเลือดดีกว่าให้เขารีเลือดได้น้อยลงนะ get ไหม get ที่ผมพูดวะไอ้เหี้ยพูดวนไปวนมาอย่างเงี้ย โอเคครับตอนนี้เราได้ป้อมล่างแล้วซาต้าน่าจะโอ้โหกูจะบอกว่าซาต้าจะตายมันก็ เกินไปอะนะ เราก็จะ เคลียร์ wave นะครับเคลียร์เลนแล้วเราก็จะไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ไอรินี่คือต้นเกมนี่อย่าหวังว่าเราจะได้บวกกับเขามากนะครับเพราะเขาไม่อยากบวกกับเราอยู่แล้วนะสำหรับไอริ โอเคครับตอนนี้เราได้คลิ2ชิ้นแล้วผมจะขึ้นตัดเลือดต่อเลยก็แล้วกันนะ เพื่อที่ว่าเราจะได้สู้กับไอริได้ง่ายขึ้นนะครับไม่แนะนำให้ออกตัดเลือดชิ้นแรกเพราะว่า damage เรามันเบาไง damage เรามันไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยออกของ damage มาก่อนนะครับ เพื่อที่ว่า เราจะได้ฆ่าเขาให้ตายแบบนี้นั่นเองนะฮะเรียบร้อยนาคอสกูตายแล้ว ตอนนี้ก็คือภารกิจของเราแล้วครับเขาเล่นล่างกันหมดภารกิจของเราก็คงรู้ๆกันใช่ไหม ตุ๋ยเลยป้อมแตก สบายใจจริงนี่ไง ได้ป้อมนะน่าจะได้ barrack หนึ่งเลยนะครับนี่ทำไปเล่นไปนะ2ตัวเอ้ใครหายไปวะ มีคนหายไปคนหนึ่งเอลสูเหรอเอลสูหายไปไหนไม่รู้รู้ว่าป้อมแตกอะ เรียบร้อยครับเราได้1 barrack แล้วนะ บุ่ม โอเคครับเดี๋ยวเราก็ จะหาพุ่มดักดีกว่านะดักสักตัวหนึ่งโจ๊กเกอร์ผมว่าโจ๊กเกอร์จะต้องมา โซน buff แดงนะครับเพื่อว่ามาเช็คว่าเราเวท buff อยู่หรือเปล่านะนี่ไงมาจริงๆด้วย นี่ไงเขายิงกุไปแล้ว เนี่ยโอ้โหเชี่ย เฮ้ย โจ๊กเกอร์มันค่อนข้างที่จะแรงเลยนะเฮียมันแรงจริงๆนะเนี่ยทำไปเล่นไป โอ้โหคือแบบถ้าผม ulti ไม่ทันนี่คือผมอาจจะ โดนระเบิดโดนลูกปืนมันตายก็ได้นะเนี่ยไอ้เจ้าโจ๊กเกอร์เนี่ยก็คือมัน burst หลายๆตัวตายมาแล้วนะสำหรับโจ๊กเกอร์นะ เราก็ warp ตรงนี้เลยที่ที่ไม่ปลอดภัยคือที่ที่ปลอดภัยเข้าใจนะ คือตอนนี้เนี่ยคือเราสามารถ1-1ได้ทุกตัวเลยนะฝั่งเขาอะ คือ damage เราพออยู่แล้วนะเนี่ยไอรี่ตายครับอยู่ในกลางดง เรียบร้อย shutdown ด้วยเนี่ยได้ตังค์300กว่าเนี่ยโอเค เราจะขึ้นเป็นคลิสลิกสติงนะครับเพื่อเร่งคลิให้มันสุดนะครับ ไม่ได้เร่ง damage คลินะครับคือเรามาเอาอัตราคลินะให้มันแบบ คลิเด้งบ่อยๆนะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะถ้าผมจำไม่ผิด นาคอสก็ได้กลายเป็นปุ๋ยอยู่ข้างกอหญ้าภาพเดิมๆเลยมันก็ตายตรงนี้ใช่ไหมไอ้รอบที่แล้วอ่ะ เคลียร์ครับเราเคลียร์ creep หายไปไหนสองคนสองคนอยู่ไหนไม่รู้น่าจะอยู่ตรงนี้แหละเพราะมันมีคนเหยียบแถบตรงนี้นะ โจ๊กเกอร์เอ้ยไม่ใช่เอลสูสิ เก็บ คือเอลสูเนี่ย เซตนี้เราสามารถสู้เอลสูได้ไหมสู้ได้ครับ สู้ตัว burst ได้หมดนะแต่ว่าถ้าหากว่า เราพลาดเราโดน burst แบบเรายังไม่ทันตีเลยแบบนี้คือแบบเราไม่มีเกราะไงเราไม่มีของกัน เราจะหายไปไวมากเหมือน assassin นะครับ มันแรงแบบ damage เฟ้อมากนะสำหรับเซตนี้นะครับ เอาไปเล่นได้จริงนะครับแต่ว่าถ้าเอามาสู้กับไอรีตอนของเต็มเท่าๆกันเนี่ย ค่อนข้างลำบากอยู่นะผมว่า เพราะว่า damage เราเฟ้อเนาะแต่ว่าเขา max อยู่ที่ 8% นะเนาะตอนเขา ulti เพราะฉะนั้นมันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับการที่เราจะเอาเซตนี้ไปเล่นกับไอรินะครับ แนะนำเป็นเซตธรรมดานั่นแหละสู้ไอริได้ดีที่สุดแล้วนะ ตอนนี้โจ๊กเกอร์ก็ต้องตายแล้วแหละ
One of these days,
เอาขาสั้น ตายตายนี่ไง เฮียเฮียเฮ้ยเฮ้ย ยิงไม่โดนหรอกนี่ไง เฮ้ยเอลสูมันบ่มอยู่อย่างนี้อีกแล้วอ่ะเฮียทำกูใจหายหลายรอบแล้วนะ เคลียร์ครับตอนนี้เราฆ่าได้แล้ว5ตัวเราต้องหาช็อตโชว์บ่อยๆครับ ดาบแดงถ้าเราได้ดาบแดงป๊บเนี่ยมันจะเป็นเซตที่แบบ ถ้าเล่นกับเพื่อนนะเล่นแบบเพื่อนมาเล่นด้วยอ่ะ นะเพื่อนที่นี่ก็คือแบบเราเรียกรวมอ่ะรวมเล่นกับเพื่อน แล้วเรากระโดด ulti โดนทุกคน Starburst Stream ตุ๊บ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 ไปเนี่ยก็คือแบบ ตายได้เลยนะตายหมดเลยนะผมว่า damage มันเพียงพอจริงๆนะสำหรับเซตนี้เนี่ย เห็นไหมเอลสูนี่คือแบบผมยังไม่ทัน skill หนึ่งเลยนะมันโดนพุ่งผ่านมันก็ตายเลยอ่ะ ฆ่าไป6ตัวแล้วนะครับผมถ้าโดน shutdown ตอนนี้ก็คือแบบ เงินจะกลับมาเท่ากันนะครับ เอลสูนี่ขยันวาง trap ยังเลย ตอนนี้ก็คือผมว่าควรไปเอา dark ได้แล้วนะ ไม่งั้นมันจะตึงเกินไปครับผม ไบร์ทน่าจะลงมาเอา dark ด้วยละ
I'll find my old self.
โอเคเราตีเลย เราเปิดครับผมเราเปิด dark เลยไม่ต้องรอให้ อันนี้มานะ โอ้โหเพื่อนมาช่วยกันตี dark หน่อย เพื่อนรักเพื่อนไบร์ทฮัลโหล เพื่อนไม่มาตี dark ว่ะ กลับทันทีเลยนะตอนนี้เอ้าเราไปตีอะไรเวลานี่โอ้โหเกินเพื่อนกลับ กลับกลับกลับด่วนๆเลยเพื่อน โอ้โหเมื่อกี้ผมตีไอ้เจ้า Dark Slayer นี่ผมก็นึกว่าเพื่อนจะมาแบบรับช่วงต่อตีนะ ที่ไหนได้นะไปหา นาคอส แล้วนาคอสก็ลอยนวลนะครับตอนนี้ เนี่ยเห็นตรงเลนกลางไหมเนี่ยถ้าเราแบบ ulti โดนทุกตัวนะครับแล้วก็แบบ Starburst Stream เข้าไปนี่มันตายหมดเลยนะ โอเคนกปีกหักแล้ว เราต้องหนีนายพรานอยู่นะตอนนี้เคีย trap Dark ลูกปืนเรียบร้อย น่าจะแห้งโอ้โหแบบ มีแต่ตีนทั้งนั้นนะแถวนี้โอ้โหเพื่อนเอ้ย ไม่ได้โทษเพื่อนนะนี่กูพลาดเองอะไรที่จะอยู่กลางโดนตีนนะครับ จากเกมไม่ตึงกลายเป็นเกมตึงได้ในทันทีนะครับ เนี่ยเรา Starburst Stream เข้าไปนี่คือไอ้เด็กมอนเตอร์นี่ตายได้เลยนะ หรือเพราะมัน14นาทีวะอันนี้ไม่รู้นะครับ ก็คือมันเรา damage มันมีจริงๆนะเนี่ยคือแบบก่อนที่จะออกเซตนี้นี่คือ คิดดีๆนะครับเพราะว่า แลกมากับความบางอะเนาะ โอเคตอนนี้มีแท็บเอลซูอยู่ตรงนี้ เอลซูน่าจะไปกลางนะผมคิดว่า โอเคเอลซูอยู่กลางนะ ผมก็น่าจะดักอยู่ล่างนี่ก่อนผมว่าจะต้องมีคนมาเคลียร์ creep ผมว่าไอริลงมาล่างเชื่อผมไหมผมว่าไอริจะต้องลงมาเคลียร์ creep ตรงนี้ รอเลยเรารอตรงนี้ครับผมโอเคไอริมาแล้ว เราลงไปเลยแล้วกัน ผมไม่อยากดักรออยู่ตรงนั้นนะใจร้อน ตอนที่เราสู้กับไอรินะครับพยายาม ulti หลังเขานะ หน้าโคตรเข้ามาทำไมวะ มึงเห็นเขากำลังต่อสู้ไหมนักดาบสองมือกำลังต่อสู้กันมึงเห็นไหมมึงเข้ามาทำไม โอ้โหตายเลย โอเคครับใครที่ออกเซตนี้ก็แบบ คิดดีๆก่อนเนาะคิดดีๆก่อนออกนะครับเพราะมันค่อนข้างบางนะ ยิ่งเจอไอริอีกผมแนะนำให้ออกเป็นเซตแบบลด cooldown แบบ skill cooldown ได้บ่อยๆอย่างนี้นะเพราะว่า damage มันเพียงพออยู่แล้วแหละในการสู้กับไอรินะ โอ้ย จากเกมที่มันแบบไม่ตึงนะกลายเป็นตึงเฉยเลย เผลอๆแพ้ได้ด้วยนะเนี่ยโอ้ ตอนนี้ตัวปัญหาใหญ่สำหรับเรามันก็ไม่ได้มีขนาดนั้นนะเราแค่ต้องการ fight ใหญ่สัก fight หนึ่งเพื่อเป็น fight ตัดสิน นะครับว่าเราจะชนะหรือเปล่าแค่นั้นนะ ไม่งั้น fight แบบนี้ไปมันก็แบบไม่จบสักทีอะนะ อุ้ยเหี้ยเยอะตายสองตายสามอะเนี่ย สวย อุ้ยตายว่ะ นาคอสถ้าเขาไม่มีเกิดนี่คือแบบโอ้โหคือเราแบบจบได้เลยนะเพราะว่า creep บนก็มานะครับเนี่ยเห็น creep บนไหมเราจะดัน creep บนแล้วเราก็จะ ไปเรื่อยๆเลยเพราะเขาหยุดเราไม่ได้อยู่แล้วนะ เนี่ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมไบร์ทตาย เนี่ยอันนี้คือประเด็นของผมไหมทำไมไบร์ทตายวะไบร์ทโดนอะไรตาย ไบร์ทก็ฆ่าอันนี้ได้แล้วนี่ไบร์ทก็ฆ่าโจ๊กเกอร์ได้แล้ว เนี่ย ทำไมไบร์ทตายวะไบร์ทโดนอะไรวะ เอ้ยเชี่ย นี่ผมจะเอา damage ให้สุดนะเนาะผมก็เลยตัดสินใจขายรองเท้าทิ้งนะครับเพื่อออกเป็นเกาะเกิดนะ ซึ่งก็จะเดินช้าๆเนี่ยไล่ไอริไม่ทันเลย ulti เลยแล้วกัน เนี่ยล็อกขา Starburst Stream เข้าไปเนี่ยเห็นไหม damage มันจริงๆนะครับมันสุดจริงๆแต่ว่าเมื่อกี้ใช้ เพลงดาบอันตรายไม่ได้เนาะใช้ skill หนึ่ง flicker อะ มันใช้ไม่ทันไงถ้าใช้ทันนี่ไอริน่าจะตายนะครับ เอลสูอยู่นี่เอลสูน่าจะเห็นผมนะนี่ไงมี trap ไอ้เหี้ยคือแบบ trap เอลสูนี่มันเป็นอะไรที่น่ารำคาญอยู่นะ late game อ่ะคือมันวางพุ่มไหนก็ไม่รู้อ่ะแล้วเราอยู่อีกพุ่มหนึ่งอ่ะที่มันไม่มีอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามี trap อยู่แถวนั้นไหมอะไรแบบนี้นะครับสำหรับเอลสู ซึ่งเป็นตัวที่ late game ค่อนข้างน่ารำคาญพอสมควรนะสำหรับเอลสูคนที่เล่นเป็นนะนี่ เห็นนกไหมนกโดนนายพรานสอยตายเลย โอ้โหคือตอนนี้คือเราต้องจองเขียวไว้ละ แล้วเราก็จะมาหลบในพุ่มนี้ ซึ่ง warp กลับ นะครับ แล้วมาดูซิว่าสิ่งต่อไปที่เกิดขึ้นคืออะไร นี่มันมายิงผม คือมันเห็นไงใช่ไหมมันต้องเห็นแปลว่ามีแถบของเอลสุอยู่แถวนี้ ไม่น่ารอดนะเนี่ยผมอะ ตายวะ เนี่ยคือถ้ามันแบบไม่มีแถบเอลสุอยู่แถวเนี้ยก็คือผมน่าจะรอดนะเนี่ยไม่รู้มันอยู่ไหนไง โอ้โหเฮียโคตรเซ็งอะ ตอนนี้คลิปมันก็นานแล้วนะครับผมว่า ควรจบได้แล้วนะ ก็คือไม่เราก็เขาเนี่ยควรจบได้แล้วนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะ ไอริตายเกาะเลยแล้วกัน เพราะเขาไม่น่ามีอันติสวย ตอนนี้ เราจะต้องกลับไปกันบ้านนะครับแต่ผมว่าพุ่มเนี่ยมีคนแน่นอนต้องมีแบบนาคอสต้องมีอะไรสักอย่างดักเนี่ยพุ่มหน้าเนี่ยพุ่มหน้าแวนเลยผมว่านะ นั่นไง ดูทั้งรู้กูก็เข้าไปเนาะเข้าไปตายให้เพื่อน โอ้ย แล้วกูออกแข็งมาทำไมวะออกแข็งมาแล้วกูก็ไม่กดกดก็ไม่ทัน จี้เลยน่าจะแพ้แล้วนะเพราะว่าเอลสุมันค่อนข้างที่จะดันป้อมแรงนะ GG ครับจบเกมเลยนะตอนนี้ ก็คือต้นเกมเราทำค่อนข้างดีนะแต่ว่า late game ก็คือเราจบเราขึ้นบ้านเขาไม่ได้นะครับ ก็เลยแพ้นะ ก็ถามว่าเซตนี้นะครับความเห็นส่วนตัวของผม ทั้งหมดเลยนะก็คือมันแรงจริงๆนะครับมันค่อนข้างที่จะ แรงแบบ damage เฟ้อมากเลยนะครับผม เลยว่า มันแบกรับภาระหนัก แบกรับภาระอันใหญ่หลวงนั่นก็คือว่ามันบางมากๆนะครับ และลด cooldown มันไม่เพียงพอนะครับในการที่จะแบบ fight บ่อยๆนะ ก็ดีที่มันเป็นโหมดธรรมดาเนาะถ้ามันเป็น rank นี่คือก็โอ้กูคงจะแบบ จี้อย่างนี้มากเลยแบบเสียดาวอะนะก็คือมันเป็นเซตที่ค่อนข้างที่จะบางนะครับผมไม่แนะนำให้ออกเท่าไหร่นะสำหรับเซตนี้ ก็ถือว่าเป็น ทางเลือกเป็นเซต item ทางเลือกให้หลายๆคนลองเอาไปเล่นกันนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับผมจะหา คอนเทนต์อะไรมาลงอีกต่อไปก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมว่าอยากให้ทำอะไรเนาะ ก็คลิปหน้ามันจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็ต้องรอดูก็รอติดตามกันต่อไปนะครับใครที่ชอบก็ฝากคนละไลค์นะครับ ฝากกด sub กดกระดิ่งกดอะไรให้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมานะ ก็คลิปนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ